นี่ก็อยู่ที่พัทยาใต้นะครับเนาะมากินอาหารเย็นนะครับกับเดวิดนั่นเองนะครับ Oh, look at that.
It's pumping nightlife. There's people in Bodega Bar, but we're going this way. It's สวัสดีครับ Thailand. ตอนนี้ผมอยู่ในพัทยามากินข้าวเย็นเรือนไทย
มีปลาหมึกย่าง มีหอยอุ้ย oyster darling หอยอ่ะ
คอมมูยัง
Yes. นี่ครับ
Okay.
น้ำจิ้มอยู่ตรงนี้ น้ำจิ้มอ่ะ
Mm.
มาแล้วทอดมันกุ้งไว้ไว้ไว้
Oh.
No, yes, no.
Yes, no.
Yeah.
No.
ที่เนี้ยครับ ที่เนี้ยเขาห่อด้วย cling wrap นะ เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ถามว่าสะอาดไหมก็สะอาดนะ น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวของเวียดนามอะครับ นู่นเขาสนุกกันเลยฝั่งนู้น I say เวียดนาม tourist ผักผักบุ้งนะครับ แมวมาเกาขาตอนเนี้ย อืม อืม This really nice.
That's very tasty.
คอหมูย่างอร่อย มาก
I quite like that.
อืม
Let's try one of these.
ผัดกะเพรากุ้งนะให้เดวิดกินก่อน
Pak Bao Gung. I'll try two.
Yeah, try sure, yeah.
Plenty.
This is a real basil. อันนี้เป็นใบกะเพราจริงๆนะ
I have to have a bit of the basil.
Yeah.
We don't often see the real basil.
ใช่ ที่ออสเตรเลียหายากมากๆนะ ที่เป็นแบบ
Oh, you got it in can.
in can ใช่ ถ้าภาคเหนือของออสเตรเลียมีอยู่อืมให้ไปกินก่อน
Mm. Uh-huh.
โรงแรมที่เราพักอะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ I say our hotel is that way.
I can see it. I can see it.
เดิน มาประมาณร้อยเมตรอะผมก็บอกว่า ผมก็บอก เอ้ย
I tried them in this.
ไม่ต้องไปไกลหรอก
Oh.
ครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวให้เดวิด Yes. Wow, look at that.
Good. Very good.
นี่ นี่ครับ
Oh.
โอเคครับ ขอบคุณครับ
Be very full. Mm.
มากินทอดมันกุ้งด้วยกันนะ Are they fluffy?
Mm.
ไว้กรอบอยู่นะ
Quite good.
The cat is still look look at me.
Cat's looking very impressive.
มีแมวอยู่สองตัวแบบ เมื่อไหร่เธอจะโยนให้ฉันกินอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แมว <laughs> Cat ทอดมันกุ้งอร่อยนะ คือสั่งมานะครับก็มีคอหมูย่างนะครับ มีทอดมันกุ้งเนาะ แล้วก็ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ อันนี้ก็คือแกงกะหรี่ไก่นะครับ แล้วก็มีผัดกะเพรานั่นเองเนาะ แกงกะหรี่ไก่ที่เนี่ย น้ำเยอะ It's watery, not like Australia.
No, it's not.
ที่ออสเตรเลียน้ำจะข้นกว่านี้นะครับ เห็นไหมเป็นน้ำๆเลยอะ You can try it taste like I cook or not. ผมผมทำแกงกะหรี่ไก่
Mm, I think,
บ่อยมาก
let me see.
Potato different. <laughs> What my cook better?
Yeah, this this tastes like they've got the Indian curry powder in it.
You think?
Mm.
It's not Indian, I can smell.
Mm.
เดวิดบอกว่า
Yours is much better.
เดวิดบอกว่าผมทำอร่อยกว่าแกงกะหรี่ไก่ แต่ผมเห็นเห็นแล้วมันมันน้ำมันเยอะไง มันมันน้ำอ่ะ มันไม่ค่อยข้นไง เนาะกินผัดกะเพราก่อน Give them a tail.
No.
ให้หางกุ้งอ่ะ
No, I will not encourage them.
มาครับทุกคนมากินผัดกะเพราด้วยกันนะ
They have to go and be able to hunt their own food.
อืมอร่อยมาก
Nice, you like it.
Tastes really Thai.
It's very Thai taste, I think. Very different to the ones we get.
Yes.
Because the basil, I suppose, tastes.
ใช่ รสชาตินี่คือผัดกะเพราอร่อยมากอะ อร่อยจริงๆผัดกะเพรา This is what I'm I'm missing for a long time. รสชาติอย่างนี้เลยอะที่แบบ
The Thai basil.
Yes. มาครับ อืม นั่นแหละครับทุกคนก็ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ อร่อยนะครับ แต่เดวิดแบบ <laughs> อันนี้คือไม่ผ่าน <laughs> No good <laughs> ไม่ผ่าน แต่อย่างอื่นอร่อยหมดเลยนะครับทุกคน อย่างอื่นอร่อยหมดนะ Really green this one.
Do you think they can only afford one dancer now? There used to be a lot. And after the cutback, they're all not having enough customers.
Normally they have like six, seven,
Yeah.
like a group.
Trouble is, it sounds a bit like the last one.
อีสาน song.
That's right, I know you love the Isan song. Being an Isan boy.
How often I listen to อีสาน song? กินอาหารเย็นเสร็จแล้วนะครับ ที่เรือนไทยเนาะเรือนไทย
New Shabu Shabu.
Oh, this อันนี้เป็น
There's another. It's very new.
ชาบู yes.
I'm not sure about Shabu Shabu.
No นี่ครับเรือนไทยเนาะผมคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักดีนะครับ เป็นร้านเก่าแก่ นี่เป็นชาบูเกาหลีไหม Korean? Yes, Korean, yes. six nine nine. Oh, Aussie.
Aussie beef.
Wow.
They say it's Aussie beef. I'm sure it is.
Yeah, maybe they do that's
Maybe it does.
Yeah. ก็นั่นแหละครับทุกคนแล้วก็
Oh well. If you feel like shabu shabu, shabu shabu.
What, when?
Next time.
Next time, I think, yeah, if we stay around here again, we can go, yes. นี่ครับทุกคนนี่ก็เป็นอ่าอะไรเนี่ย Royal Garden เนาะ Royal Garden แล้วก็โรงแรมอาวานีนะครับสวัสดีครับ